ครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม minecraft กับเพื่อนเป่าน้ำพักกิน
สวัสดีครับ
ว้าวว้าว
สวัสดีครับ
เป่ายังน้ำ
เอ่อ วันนี้เรามาเล่น minecraft กับ
เพื่อน
ใช่
โอเค เล่นกับเพื่อนจริงๆแหละ ทุกคนครับ อุ้ยว่าแต่สวยจริงผมใส่ seed หกหกหกนะครับมันเป็น seed ที่เป็นรหัสของซาตาน ผมอยากลองว่ามีอะไร ก่อนอื่นผมขอ ถ่ายรูปป่านี้ไว้ อย่าเพิ่งไปขอถ่ายรูปแป๊บ เรียบร้อย
เอ่มเพื่อน
อะไร
เล่นหมูเอาชีวิตรอด
อย่าเพิ่งดิมาดูดิ เดี๋ยวขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเรามาสำรวจก่อนดิค่อยอันนี้ เฮ้ยดูนี่ดิมีผึ้งด้วยทุกคน
อ่ะมีเพื่อนเลย
มีผึ้งไม่ใช่เพื่อน มานี่
เอิ่ม
ไปทำอะไรตรงนั้น อยู่นี่ มาเร็ว เอิมไปไหน
เอิ่ม
จะไปไหน เนี่ยผึ้งอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เอิ่มฉันเจอแร่อยู่ในน้ำ
ไหน
เนี่ย
ไหนแร่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันน่าจะไม่ใช่แร่นะ
เนี่ยไง
ไหน
เนี่ย
มันไม่ใช่แร่มันเป็นตะลึง ไม่ใช่ มันเป็นอะไรไม่รู้ ดูนี่ดิมีตอนตอนนั้นเห็นผึ้งด้วย มีหมูอยู่สองตัว โอเคครับ เมื่อกี้มีธุระนิดนึง เสียงอะไรทุกคน
เฮ้ยเสียงที่ผมได้ยินประจำนี่
เฮ้ยเหมือนว่าถ้าเราลงไปอยู่ที่หลุมแล้วก็ดูมันจะได้ยินเสียง อืม อยู่คนละหลุมเลยไหม
โอ้คน
ขุดไปเจอนะ โอ้โหลงมาอยู่ใต้น้ำ
ดีนะที่เราไม่ไม่เล่นเอาชีวิตรอดตอนนี้
ใช่เฮ้ยมันเหมือนเป็นน้ำในถ้ำเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแล้วถ้าเราใส่ซีดซีดหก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 เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย
ฉันว่า
เฮ้ยมีถ่านอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีเหล็กด้วย
แต่ ห้าม
หึ
ห้าม
ทำไมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยทำไมมันขยาย ทำไมตัวเกมมันทำไมเกมมันขยายอ่ะ ดูดิมืดลงมืดลงเลย ไปไหนแล้ว ขึ้นไปแล้ว
ฉันขอจุดระเบิดนิดหนึ่งนะ
เฮ้ยฉันมองอะไรไม่เห็น
จุดระเบิดนิดหนึ่งนะ
กลับขึ้นไปก่อน
โอเคฉัน
เดี๋ยว
ฉันเห็นผึ้งแล้ว
โอเคฉันขึ้นไปก่อน
ฉันขอเอา ที เอ็น ทีกลับไปกัน
ขึ้นไปคนละฝั่ง นี่เราจะระเบิดรังผึ้ง
ใช่ระเบิดรังผึ้ง
นี่มันเห็นมีรังผึ้งสองรัง
จริงๆ
เดี๋ยวเอาที่ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน แล้วก็เอาไฟแช็ก เดี๋ยวเอาไฟแช็ก แล้วก็เอานี่ระเบิด นี่เอาตรงนี้
เทียนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงต้นไม้อ่ะเห็นเดี๋ยวจะระเบิดเลยนะ อืม <laughs> ไม่มีที่ไป เจ้าผึ้ง เอิมพอเถอะ เผาต้นไม้เผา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 ให้หมดโอ้โห ไฟลุก ไฟลุกไฟลุกไฟลุก พอเถอะ <laughs> นี่จะทำบ่อแม่น้ำเหลือเนี่ย อุ้ยว่าแต่ในซีดนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าต้นไม้ทุกต้นมันมีไอ้นี่อะไรอ่ะ มีเถาวัลย์อ่ะ
เอ่อนี่เถาวัลย์เหรอ
เอิมเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน อะไรอ่ะทุกคน
เฮ้ย นั่นมันโคมไฟ
เดี๋ยวตามมาก่อนตามมาดูมาดูมาดู
อันนั้นมันโคมไฟไม่ใช่เหรอ
ตามมาดูก่อนเพื่อนมาดูมาดูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอ่ออันนั้นมันโคมไฟที่มันเป็น
เดินตรงมาเดินตรงมา เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ต้นไม้ตรงเนี้ย
โอเควิ่งไปเลยแล้วกัน
วิ่งวิ่งไวจริง
ใช่
เนี่ยอีกฝั่งเนี้ย
เอ่อ ขอโทษทีวิ่งไวเกิน อ๋อฮะ
เห็นไหม
แต่มันไม่เห็นเรืองแสงเลยนะ
นั่นดิเนี่ยเรื่องแสงแล้ว
เอ่อ
ไฟไหม้ป่า
เอ่อ
เว้ยไฟไหม้
เอ่อ
ทุกคนไฟไหม้ โอเคทุกคนเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนิดนึง เมื่อกี้กำลังพูดคุยอยู่ เอิ่ม เฮ้ยมีเลเวลด้วยขอเลเวล เอามาเรื่อยๆ เอาอีก
มันทำไมมันปาได้ทีละหนึ่งเนี่ย
เอิมเดี๋ยวมานอนก่อนเถอะ
เติมกลางคืนนะ ฉันเอาพัดมาก่อน
นี่เอาเตียงนอนนี่เลยสีฟ้า ไม่ใช่สีฟ้าดิสีน้ำเงิน นอนเลย
คิว
นอนนาน นอนยัง อย่าเอาเตียงนอนให้ นี่ อืม ตื่นเช้าแสนสดใส เฮ้ย ทำไมป่านนี้ต้นไม้ทุกต้นมีเถาวัลย์เต็มเลย ทุกคน
เอ่อ ฉันเห็นซอมบี้กำลังไฟไหม้อยู่แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้ต้นไม้นี่
เฮ้ย มีแตงโมด้วย
ไหน
ตรงเนี้ย
ถ้าอยากกินก็ปรับหัวจะเป็นชีวิตรอด
มีแตงโมด้วยกินแตงโมดีกว่า เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเอาแตงโมออกมาก่อน แตงโม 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 แตงโมลูก โตโต
อืม ฉันขอเปลี่ยนเอาเป็นชีวิตรอด
ผลไม้อยู่ไหนนะ ผลไม้ โอ้โห นี่ไง แตงโม มีแตงโมทองคำด้วย เมล็ดก็เป็นทองคำ
ฉันอยากเอาเป็น
เอิมนี่ นี่มาดูนี่ดิ แตงโมทองคำ แต่มันกินไม่ได้
เอิม
ทุกคน ตอนนี้เราปรับโหมดให้เป็นเอาชีวิตรอดแล้ว
เอิมนะ
โอเค นี่ เขามีหูฟังไฟน้ำแต่เรา ดู มาครบเลยทั้งไมค์ทั้งไมโครโฟน นี่ทุกคนดู เอิมว่าแต่ มันดูหูฟังไม่ได้ โอเคทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เออกลับมาแล้ว เราสามารถกินแตงโมได้
โอเค
<laughs> ทันที เอ้ย หลบทัน เอาใหม่ดิ นี่มี pickaxe อยู่ อันหนึ่ง
ฉันก็มี pickaxe แต่ Pickaxe มีเท่าไร
เป็น pickaxe netherite เหมือนกัน เฮ้ย ลงเหมืองไหม อยู่คนละหลุมเลย
เอ่อฉันอยู่ตรงนี้
แล้วทำไมดินมันขุดยากกว่าไอ้นี้อีกอะถ้าใช้ pickaxe กว่าดินกว่ากว่าหินกว่า
โอเคฉันอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ตัวนี้อยู่ไหนไม่รู้ เจอทางสว่าง
ที่เจอ
อย่าบอกเฮ้ยนี่มัน นี่ขุดทะลุเจอกันเลย
อย่าลงอย่าลงมาเชียวนะ
โอเคไม่ลงหรอก
เข้าไปฉันเมือง
ลืมอะไร
ชาร์จกับ
แต่ช่างมันเถอะ นี่ เราขุดทางนี้ โอเคขุดมา โอ้โห ขุดจนมองไม่เห็น
โอเค
มองอะไรไม่เครือเห็นเลย ทุกคน ตอนนี้ผมจะ enchant ชุดเกราะนะ เอ้ย enchant pickaxe ด้วย
ใช่ชาร์จชาร์จด้วย
เสียงทำไมเป็นอย่างนั้น
พอดีฉันคันดังอ่ะ
เฮ้ยเราสามารถทำอันนี้ได้ อ๋อ นี่สามารถเปลี่ยนสีไอ้นี้ได้ด้วย เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีอะไรนะที่มันเป็นแบบเหมือนมีสามง่ามอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราถอดชุดเกราะออกก่อน ชุดเกราะเพชร ส่วนอีกอันนึงที่ไม่เข้าพวกก็คือรองเท้า โอเค มา enchant เลยเริ่มจาก ทุกคน แย่แล้ว โทษทีครับ เมื่อกี้เขาแจ้งเตือน เตือนมาว่าใครลงคลิป คลิปอะไรบ้างเผลอๆกดไปโทษที โอเค ตอนนี้ผม enchant ชุดเกราะเสร็จแล้ว พอ enchant เสร็จปุ๊บก็มืดเลย
เอ่อ
เอิมเดี๋ยวใส่ก่อน มีแต่รองเท้าที่ไม่เข้าพวก โอเค เดี๋ยวเอาเตียงนอนออกมานอนก่อน
ฉันยังเรียน
นี่วางเตียงนอนให้แล้ว
เอ่อยังเอ็นชาร์จไม่เสร็จเลย
นอนเร็วๆ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าค่อยค่อย
enchant
เอ่อผสมปู
นอนเร็ว
ฉันเผลอตกลูก
บินขึ้นมาอยู่เหรอ อยู่ไหนเนี่ย
เอ่อต้องนอนต้องนอนเท่านั้น
นอน นอนทางนี้ก็ได้ โอเคทุกคน